สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำนายพลังงานความรักของคุณกับเขานะคะ คลิปนี้เป็น relationship นะคะ จะเปิดคำทำนายแบบภาพรวมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเช็คพลังงานความรักของคุณก่อนเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานความรักของคุณ สามดาบคือสิบเหรียญนะคะ อืม นกมองว่า ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่พยายามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากๆนะ เวลารักใครก็รักแบบ มีความหวังนะคะ รักแบบว่า ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคอะไรแบบนี้เนาะ เออ ซึ่งคุณเองก็เคยเสียใจนะคะ ผิดหวังกับความรักมานะคะ หรือบางท่านบางคนก็ เคยแต่งงานนะคะ ผ่านการหย่าร้างมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นได้ด้วยนะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ เชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของความรักเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคย เจ็บปวดกับความรักมามากมายแค่ไหนนะคะ คุณก็ไม่เคยที่จะ หมดศรัทธาในความรักนะคะ แล้วตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่แบบเออเยียวยาตัวเองได้ดีนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบ เยียวยาผู้อื่นได้ด้วยนะคะ คือใครอยู่ใกล้คุณก็มีความรู้สึกสบายใจ รู้สึก เบาอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เป็นคนที่อาจจะมีแผนนะคะ ที่จะแบบ เดินทางไกลนะคะ แผนในอนาคต การที่จะไปอยู่ต่างประเทศอะไรก็ได้นะคะ ที่นกเห็นขึ้นมาคุณมีแผนในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะ ตอนนี้ค่ะ พลังงานของคุณก็เป็นพลังงานของคนที่แบบสบายๆ มีเสน่ห์นะคะ อยู่กับตัวเองได้นะคะ มีแต่คนอยากที่จะแบบ อยู่ใกล้คุณอะอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขอะอย่างที่บอกว่าอยู่ใกล้คุณแล้ว ทุกคนอาจจะรู้สึกถึงความสบายใจและก็ความเบาอะนะ อ่า สองถ้วยขึ้นมาเนาะ น่าจะแบบมีคนอยากจะรักคุณนะคะ มาดูซิในเรื่องของความรัก พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไร โอ้ ขึ้นไพ่เดทนะคะ หนึ่งเหรียญหนึ่งดาบ อืม Lover ขอขยายหนึ่ง ขอขยายไพ่เดทค่ะ โอ้ Tower คือนกมองว่า มีคนเก่านะคะ อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาอยากกลับมาพิชิตใจคุณชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือคนคนนี้นกมองว่าเขารักคุณแหละในเวลานี้คำตอบที่ชัดเจนก็คือคุณเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขานะคะ ในเวลานี้นะ The Lover ไพ่หนึ่งเหรียญ นะ แล้วก็ เอ่อเป็นความรักอะค่ะเขากลับมาคือเขาอยากชัดเจนกับคุณละนะคะเขาจะไม่กลัว ต่ออุปสรรคใดๆอีกแล้วนะคะขึ้นไพ่หนึ่งดาบเขาพร้อมที่จะแบบ เอ่อต่อสู้เพื่อความรักครั้งนี้นะคะถ้าเป็นคนเก่าเนาะแต่ถ้าเกิด ตัวคุณเองเนี่ยอืมมีความเป็นไปได้นะว่า จะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะนะอืม จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณก็เป็นได้นะเพราะว่า ไพ่หนึ่งดาบกับหนึ่งเหรียญเนี่ย ขึ้นมา แต่นกว่าพลังงานของคนเก่าค่อนข้างชัดเนาะเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป relationship เนาะระหว่างคุณและเขานะเพราะฉะนั้นก็ เอ่อไม่น่าจะเป็นของคนโสดนะคะน่าจะเป็นของคนที่ มีใครสักคนหนึ่งที่เรานึกถึงอยู่ณเวลานี้นะคะที่ที่มีผลต่อ พลังงานของคุณนะคะในเวลาเนี้ยเออนะนกก็จะอ่านเป็น ระหว่างคุณและเขาแล้วกันนะคะก็คือ คุณจะได้เจอเนื้อคู่อะนะคนที่ใช่อ่ะเป็นคนเก่าคนคนนี้ที่กลับมาในช่วงเวลาที่ใช่ที่ดีที่สุดได้นะคะขอดูความรู้สึกของเขานะคะที่รู้สึกกับคุณนะคะ หกเหรียญนะคะเนี่ย คนที่ เลิกรากันไปแล้วจริงๆนะคะคนคนนี้เนาะ เขายังอยู่ตรงนี้เพื่อคุณยังไม่ไปไหนกำลังจะ take action กำลังจะเข้าหาคุณนะคะเหมือนกับอยากกลับมาทุ่มเทในความรักครั้งนี้เนี่ยพูดยังไม่ทันขาดคำนะคะไพ่หกเหรียญกับสิบไม้การทุ่มเทเนาะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่พร้อมด้วย อะไรใดๆก็ได้นะคะอาจจะเป็นสถานะทาง ชีวิตของเขางานของเขายังไม่พร้อมเขาอาจจะเจอกับปัญหานะคะหรือตัวเขาเองก็ ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถที่จะดูแลคนรักได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยทำให้คุณและเขาจบกันไปเนาะความเข้าใจผิด อีโก้การไม่ยอมกันก็ได้นะคะการทะเลาะกันก็ได้ที่เลิกกันไปแต่ตอนนี้คือเขาอยากกลับมานะพลังงานก็เป็น ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมได้ธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมานะคะชาววันอังคาร เนี่ยอยากกลับมาจริงๆด้วยธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาววันพฤหัสด้วย คนคนนี้จะกลับมาจริงๆค่ะพลังงานความรักของคุณกับเขาจะได้กลับมาในช่วงเวลาที่อย่างที่บอกช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาที่ดีก็คือ พร้อมความพร้อมทางด้านจิตใจ ทางด้านเออ สถานภาพก็ได้นะคะบางคนอาจจะเจอกันในช่วงที่ เขาไม่โสดมีปัญหายังแก้ไขไม่จบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็ เนี่ยจะเป็นดวงเนื้อคู่อะค่ะจะต้องกลับมาในช่วงเวลาที่ดีที่สุดเท่านั้นนะคะเนาะแล้วเขาก็จะกลับมานะคุณจะมี โอกาสได้กลับมารักกันนั่นแหละนะคะที่นกเห็นเนาะ อืม คิดถึงค่ะการกลับมาครั้งนี้ก็บอกเลยว่าชัดเจนนะคะ อะไรที่ เขาต้องต้องแก้ไขต้องจัดการที่ค้างคาจากฝั่งเขาเขาจะเคลียร์จะจัดการให้หมดนะคะจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ค่ะ คนคนนี้เป็นธาตุลมได้เนาะเด็กกว่าคุณได้นะคะเมถุนตุลกุม คนคนนี้ไม่เคยที่จะไปไหนจากคุณได้เลยจริงๆนะคะนกรู้สึกว่าเขาติดอยู่กับคุณนะคะ อืมไปไหนจากคุณไม่ได้ หรือก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะทำให้คุณและเขาไม่ได้ไปต่อกันนะ แต่ตอนนี้การกลับมาของเขาค่อนข้างพร้อมนะคะเพราะว่าเขาเป็น คิงเหรียญนะนะแล้วก็ King of Swords เป็นพลังงานของคนที่พร้อมแล้วนะคะที่จะแบบ ชัดเจนที่จะดูแลคุณนะคะเขาอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตนะเขาจะติดต่อมาค่ะ น่าจะเป็นคนที่แบบ จบกันไปแล้วอะไรอย่างนี้นะอืม เนี่ยนกขอดูหน่อยซิว่า The Fool อืม นกว่าคุณรอเขาอยู่เหมือนกันนะคะคุณก็ยังไม่ได้ไปไหนจากเขาขนาดนั้น นะ เออคุณอาจจะเป็นฝ่ายถอยออกมาแล้วก็รอให้เขาเคลียร์ปัญหาหรือว่ารอให้เขาพร้อมก็ได้นะคะหรือคุณรอคำตอบบางอย่างจากเขาว่าเออเขารักเราไหมเขาเราใช่สำหรับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นประมาณนั้นนะคะนกว่าเขาก็ยังเป็นคนที่สำคัญสำหรับคุณเสมอนะคะ แต่เนี่ยค่ะขึ้นไพ่ The Fool ก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบว่าเออไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเราเนาะเราก็ไม่อยากอยู่ในสถานะที่มันดูเสี่ยงเกินไปสำหรับเราก็ได้เราถึงออกมานะคะ ขอดูค่ะว่า action ถัดไปของเขาเป็นยังไงคะแนวสิ่งที่เขาจะทำเนาะ แปดเหรียญเด็กถือถ้วย The Hermit Knight of Swords เห็นไหมการเข้าหากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ คนคนนี้การไม่มีคุณมันเป็นอะไรที่เขาไม่มีพลังอ่ะเขาหมดแรงนะคะนกเห็นเหมือนแบบเนี่ยเขาทำงานหรือใช้ชีวิตของเขาเขารู้สึกว่าเขาไม่มีพลังอ่ะนะหัวใจเขาอยู่ที่คุณนะคะเขาจะติดต่อมา คิดถึงคุณค่ะส่องคุณอยากรู้ชีวิตของคุณคุณเป็นอย่างไรนะคะ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะคนคนนี้นะ Hermit อะได้ได้ทางออกให้กับชีวิตแล้วถ้าก่อนหน้านี้เขามีปัญหาเขาก็พบทางออกเขาแก้ปัญหาของเขาได้แล้วแล้วก็เขาชัดเจนในใจด้วยนะคะในตอนนี้ก็คือ ถ้าเขาสับสนในตัวเองนะเขาชัดเจนในใจแล้วว่าเออเนี่ยเขารักคุณนะคะเนี่ยการ take action ของเขาคือเขาจะเข้าหาคุณนะคะเขาจะมาตามคุณ มาดูแนวโน้มกันหน่อยนะคะแนวโน้มเป็นอย่างไรนะ เขาไม่ปล่อยคุณไปอย่างแน่นอนค่ะคนคนนี้นะ เห็นไหมเขากำลังจะเข้าหาคุณบางท่านบางคนอ่ะคุยกับ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจ การรื้อฟื้น การปลุกความสัมพันธ์เก่าๆให้ ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณคิดว่า เออเนี่ย มันคงจบแล้วจริงๆอ่ะ คือเราอ่ะยังรักแหละ แต่เราไม่ได้คาดหวังแล้วไงว่าเออเขาจะกลับมาอะไรเงี้ย คุณคุณคงคิดว่าเออเขา เขาไม่กลับมาแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย ในในวันที่คุณปล่อยวาง ในวันที่คุณแบบไม่ได้คาดฝันคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้แล้วเขาจะกลับมานะ อืม มีนะคะในบางกรณีนะคะที่แบบคนคนนี้กลับมาแต่ว่าคุณคุณไม่เอาแล้วอะอืม เพราะว่าในบางกรณีนะคะที่นกบอกอะคือสิบดาบเนี่ยนะ เจ็บมากเลยอะ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะแต่ว่าเหมือนเราให้อภัยแล้วเราก็ไปต่อกับชีวิตของเราเองก็ได้เช่นกันนะคะอ่าก็ลองดูว่าคุณเป็นพลังงานไหนนะ แต่นกมองว่า บางคนก็เลือกที่จะไปต่อเพราะว่ายังรักอยู่มีมีความเป็นเนื้อคู่กันอยู่ก็เลยกลับมานะคะบางคนถ้าคุณไม่ได้เป็นเนื้อคู่กันนะนกมองว่าเขาจะมาช้าเกินไปหรือว่าเขาจะกลับมาในช่วงเวลาที่ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะแล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกกับเขาอีกแล้วอะคือเหมือนเขามามาช้าจนเกินไปอะเออประมาณนั้นเนาะก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเนี่ยอยู่คนเดียวได้แล้วคุณเข้มแข็งแล้วแล้วคุณก็โฟกัสกับงานกับความมั่นคงกับชีวิตของตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยนะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังค่ะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ